ขนมต้มฝีมือแม่ สูตรเนื้อแป้งนุ่มนิ่ม ได้ทานแล้วติดใจ เริ่มจากทำไส้ก่อน นำมะพร้าวที่ขูดไปคั่วในกระทะด้วยไฟอ่อนๆ จะใช้เป็นมะพร้าวทึนทึก ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายกับเกลือป่น คั่วต่อไปจนมะพร้าวสุกมีกลิ่นหอม ต่อไปทำในส่วนของแป้ง จะใช้เป็นแป้งข้าวเหนียวผสมกับน้ำร้อน ค่อยๆ เทน้ำร้อนผสมกับแป้งไปทีละหน่อย จนแป้งเริ่มเกาะตัวเป็นเนื้อเดียวกัน ให้ใช้มือนวดแป้งต่อ ถ้ารู้สึกว่าแป้งเหนียวไป ให้เติมแป้งเพิ่มได้ค่ะ นวดจนจับดูแล้วแป้งไม่เหนียวติดมือเป็นอันใช้ได้ ต่อไปจะมาห่อไส้ด้วยการทำแป้งให้เป็นแผ่นกลมๆ ตักไส้ใส่ลงไปให้ปริมาณน้อยกว่าแป้งหน่อย ถ้าใส่ไส้เยอะแป้งจะห่อไม่มิด ไส้ก็จะแตกออกมา หมุนแป้งกับฝ่ามือให้เป็นทรงกลม วางลงในถาดที่โรยด้วยแป้ง อัตราส่วนผสมทั้งหมดจะทำขนมต้มออกมาได้ 29 ลูก เสร็จแล้วนำไปต้มในน้ำเดือดๆ เลยค่ะ ต้มจนขนมลอยขึ้นมา เนื้อแป้งจะใสขึ้นเล็กน้อย ตักขึ้นให้สะเด็ดน้ำ แล้วนำไปคลุกในมะพร้าวขูดที่แบ่งไว้จากการทำไส้ คลุกตอนขนมร้อนๆ มะพร้าวจะได้ติดดีค่ะ แค่นี้ก็จะได้ขนมต้มที่เนื้อแป้งนุ่มนิ่ม ไส้มีรสหวานออกเค็มนิดๆ บวกกับแป้งที่ไม่มีรสชาติ เข้ากันพอดีเลยค่ะ และยังหอมกลิ่นมะพร้าวกับกลิ่นใบเตยอีกด้วยนะคะ ถ้าชอบก็ฝากติดตามและเซฟคลิปเก็บไว้ทำกันเลยค่ะ